เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเอ่อในคำสอนทางพุทธศาสนาเนี่ยการเกิดเป็นมนุษย์ถึงเป็นเรื่องที่แบบพิเศษมากๆ ทั้งที่ชีวิตเราก็เจอแต่เรื่องทุกข์ๆ ยากๆ กันเยอะแยะเลย วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกขึ้นนะครับ เรื่องมนุสสภูมิ หรือภพภูมิของมนุษย์ จากวรรณคดีสำคัญเลยคือ ไตรภูมิพระร่วง ที่พญาลิไทยท่านทรงนิพนธ์ไว้นะครับ เราจะดูกันทั้งเรื่องเอ่อโครงสร้างจักรวาลแบบโบราณ ปรัชญาเบื้องหลัง แล้วก็มันส่งผลต่อวัฒนธรรมไทยเรายังไงบ้าง
ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือไตรภูมิมองคำว่าสุคติเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องสุขสบายอย่างเดียวนะ แต่มันคือที่ไปที่ดีในเชิงกลยุทธ์นะคะ เพื่อเป้าหมายคือการพ้นทุกข์ และมนุสสภูมินี้แหละ คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญนั้นเลย แม้จะลำบากก็เถอะ
อือหือฟังดูเอ่อถัดถัดกันนิดหน่อยนะครับว่าเราอยู่กลุ่มเดียวกับสวรรค์คือสุคติภูมิ แต่ในหนังสือเนี่ยกลับบรรยายความทุกข์ตั้งแต่ตอนอยู่ในท้องแม่ได้แบบ โห เห็นภาพชัดมากเลยครับ อย่างเปรียบเหมือนอยู่ในโพรงไม้คับแคบตอนฝนตกหนัก หรือเหมือนโดนต้มในหม้ออะไรแบบนั้นทำไมถึงเริ่มด้วยภาคที่ดู เอ่อ น่ากลัวขนาดนั้นเลยล่ะครับ
เป็นสภาวะพื้นฐานของชีวิตตั้งแต่เริ่มเลย การเกิดมาพร้อมความลืมหรือที่เรียกว่าอวิชชา ความไม่รู้เนี่ย มันก็ทำให้เราหลงวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี่แหละค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ความทุกข์ความไม่น่านอนพวกนี้แหละค่ะ คือตัวกระตุ้นชั้นดีเลย ที่จะทำให้เราคิดหาทางออกจากวงจร
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ต่างจากบนสวรรค์ที่อาจจะสุขสบายเกินไปจนเอ่อประมาท หรือในอบายภูมิที่ทุกข์หนักเกินกว่าจะมีกำลังใจหรือโอกาสหาทางหลุดพ้นได้
จริงด้วยครับ ที่น่าสนใจอีกอย่างในไตรภูมิก็คือ โลกมนุษย์เนี่ยเอ่อไม่ได้มีแค่โลกเดียวที่เราอยู่อยู่กันตอนนี้ มีตั้งสี่ทวีปแน่ครับ โดยเฉพาะทวีปทางเหนือ ชื่ออุตรกุรุทวีป ฟังดูนี้มันสวรรค์บนดินชัดๆเลย อายุยืนเป็นพันปี ไม่ต้องทำงาน ไม่ยึดติดอะไร ตายแล้วก็ไปสวรรค์ชัวร์ๆแต่แต่ทำไมล่ะครับทำไมไตรภูมิถึงบอกว่า ทวีปเราชมพูทวีป ที่อายุขัยก็ไม่แน่นอน เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำ ปัญหาเยอะแยะ กลับเป็นทวีปที่ประเสริฐที่สุด มันมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยนะครับ
นี่แหละค่ะ ประเด็นสำคัญมาก ๆ เลย ไตรภูมิเสนอว่าความไม่สมบูรณ์แบบของชมพูทวีปนี่แหละ คือข้อได้เปรียบอย่างยิ่งเลยนะคะ ความทุกข์ ความพลัดพราก ความไม่เที่ยงต่างๆ นานา มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า สังเวช
สังเวช
ใช่ค่ะ คือความรู้สึกสลดใจ ความตระหนักรู้ว่าชีวิตในสังสารวัฏนี้มันไม่น่าพอใจ ไม่น่าอยู่นาน ซึ่งความรู้สึกนี้แหละเป็นแรงผลักดันมหาศาลเลยนะคะ ให้เกิดความพยายามปฏิบัติธรรม เพื่อมุ่งสู่นิพพาน ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ชาวอุตรกุรุที่สุขสบายมากๆเนี่ยอาจจะไม่เคยนึกถึงเลยก็ได้ ชมพูทวีปจึงเป็นที่เดียวเท่านั้นที่พระพุทธเจ้าจะเลือกมาอุบัติค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือความลำบากความไม่แน่ไม่นอนนี่เองที่สร้างโอกาสให้เราได้ขวนขวายทางจิตวิญญาณ แล้วอะไรคือคุณสมบัติพิเศษจริง ๆ ของมนุษย์ในชมพูทวีป ที่ทำให้เราทำในสิ่งที่ภพภูมิอื่นทำไม่ได้ล่ะครับ
ถ้าให้สรุปแบบเห็นภาพชัดๆนะคะ มีอยู่ สาม อย่างหลักๆ เลยค่ะ หนึ่ง คือมนุษย์เรามีความกล้าแกร่ง หรือสุราภาวะ คือกล้าที่จะทำอะไรสุดขั้วได้ ทั้งดีมากๆ อย่างการบำเพ็ญบารมีอย่างยิ่งยวด หรือจะชั่วร้ายแรงสุดๆ อย่างการฆ่าพ่อแม่ทำอนันตริยกรรมก็ทำได้
โห สุดขั้วจริง
สอง คือเรามีสติปัญญา หรือสติมันตะ คือความสามารถในการเข้าใจเหตุผลที่ซับซ้อน การคิดใคร่ครวญธรรมะได้ และ สาม อันนี้สำคัญมาก คือเรามีความสามารถในการประพฤติพรหมจรรย์ หรือพรหมจริยวาทซึ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือการบวช เพื่อมุ่งปฏิบัติขัดเกลาตนเองสู่ความบริสุทธิ์โดยตรง ซึ่งการบวชแบบนี้มีเฉพาะในภพภูมิมนุษย์เท่านั้นค่ะ
ๆ อือหือ
พูดง่ายๆก็คือ มนุษย์เราเนี่ยอยู่ตรงทางแยกของกรรมพอดีเลย มีอิสระในการเลือกทางเดิน สร้างทางชีวิตของตัวเองได้มากที่สุดอะค่ะ
ซึ่งการจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ยากมากๆด้วยใช่ไหมครับ อย่างที่เคยได้ยินกันบ่อยๆว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์นี่มันยากแสนยาก แถมไตรภูมิยังบอกอยู่ว่า คนส่วนใหญ่พอตายไปแล้วเนี่ยเอ่อมักจะไปอบายภูมิกันซะเยอะ แล้วอะไรคือเงื่อนไขหรือเหมือนค่าผ่านทางที่ทำให้เราได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ล่ะครับ
คำตอบในไตรภูมิชัดเจนมากๆเลยค่ะ คือศีลห้า
ศีลห้านี่เอง
ใช่ค่ะ การรักษาศีลห้าอย่างมั่นคงในอดีตชาติเนี่ย เป็นเหตุปัจจัยโดยตรงเลย ที่จะส่งผลให้ได้กลับมาเกิดในภพภูมิมนุษย์อีกครั้ง มันไม่ใช่แค่เรื่องหลักการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ แต่มันเหมือนเป็นเอ่อกฎธรรมชาติทางจิตวิญญาณเลยก็ได้ ที่จะก่อรูปกรรมในระดับที่เหมาะสม ที่จะดึงดูดให้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้นะคะ
ครับผม มีอีกแนวคิดหนึ่งที่ผมว่า ทึ่งมากเลย คือการแบ่งประเภทคน คือแม้จะมีร่างกายเป็นมนุษย์ แต่สภาพจิตใจข้างในกลับเหมือนอยู่ในภพภูมิอื่นไปแล้ว มีทั้งมนุษย์นรก คือใจหดร้ายทารุณ มนุษย์เปรต ก็คือใจที่เต็มไปด้วยความโลภอยากได้ไม่สิ้นสุด มนุษย์เดรัจฉานก็คือใจที่หลงไม่รู้ผิดชอบชั่วดี แล้วก็มนุษย์แท้ๆ คือคนที่มีคุณธรรม
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก มันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าภพภูมิต่างๆ ในไตรภูมิเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องสถานที่ไกลตัวที่เราจะไปหลังตายเท่านั้นนะคะ แต่มันคือสภาวะจิตใจที่เราสามารถประสบ หรือเลือกที่จะอาศัยอยู่ได้ในชีวิตปัจจุบันตอนนี้เลย
อ๋อ
เวลาที่เราปล่อยให้ความโกรธมากๆ ความโลภมากๆ หรือความหลงเข้ามาครอบงำใจเราเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เรากำลังสร้างนรก สร้างภพเปรต หรือสร้างความเป็นเดรัจฉานขึ้นมาในใจเราเอง ซึ่งแน่นอนว่าสภาวะจิตแบบนี้มันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยนำไปสู่วิบากในภพภูมิจริง ๆ ต่อไปได้ มันทำให้เรื่องจักรวาลวิทยาที่ดูกว้างใหญ่ไพศาลกลายเป็นเรื่องจิตวิทยาที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ
โห พอเข้าใจแบบนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่แนวคิดจากไตรภูมิมันฝังรากลึก อยู่ในวัฒนธรรมไทยเรามานานมาก
ถูกต้องเลยค่ะ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นพิมพ์เขียว หรือถ้าจะเปรียบเทียบกับสมัยนี้ก็อาจจะคล้ายๆ ระบบปฏิบัติการ operating system ทางวัฒนธรรมเลยก็ว่าได้นะคะ เราเห็นอิทธิพลนี้ชัดเจนมากๆ ในศิลปะ สถาปัตยกรรมอย่างการออกแบบวัด วัง หรือพระเมรุมาตรก็จำลองโครงสร้างจักรวาลตามคติไตรภูมิ
ๆ ใช่ใช่ครับ จิตรกรรมฝาผนังตามวัดนี่เห็นบ่อยเลย
ใช่ค่ะ ภาพนรกสวรรค์ภพภูมิต่างๆ มันเป็นแรงบันดาลใจให้วรรณกรรม ศิลปะการแสดงอีกมากมายนับไม่ถ้วน และที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นฐานคิดเรื่องบุญกรรมที่ใช้อธิบายโครงสร้างสังคม หรือแม้แต่เรื่องการเมืองในอดีตด้วยนะคะ รวมถึงหลักธรรมพื้นฐานง่าย ๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ก็มาจากฐานคิดแบบไตรภูมินี่เองค่ะ
การที่เราได้มาคุยเจาะลึกเรื่องมนุสสภูมิจากไตรภูมิพระร่วงวันนี้ทำให้เห็นมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ นะครับ ว่าทำไมภพภูมิที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความทุกข์ยากสารพัดถึงได้รับการยกย่องว่ามีศักยภาพสูงสุด เหมือนเป็นเวทีกลาง เป็นโอกาสสำหรับการสร้างกรรมใหม่ การตัดสินใจเลือกทางเดิน และการมุ่งหน้าสู่เป้าหมายสูงสุดอย่างนิพพานได้
หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือคำว่า โอกาสและศักยภาพในการเลือก ในการกำหนดชะตาชีวิตของตนเอง ซึ่งภพภูมิอื่นไม่ว่าจะสุขสบายอย่างสวรรค์ หรือทุกข์ทรมานอย่างนรกอบายภูมิต่างๆเนี่ยไม่มีให้เท่าเทียมกับมนุษย์เราเลย ความเปราะบาง ความไม่แน่นอนของชีวิตมนุษย์เนี่ยแหละค่ะ ที่กลายเป็นคุณสมบัติอันล้ำค่าที่สุด ในการเดินทางทางจิตวิญญาณ
น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ ถ้าภพภูมิต่างๆ ที่ว่ามาทั้งนรก เปรต เดรัจฉาน สวรรค์ มันสามารถเป็นสภาวะจิตใจที่เราเลือกจะดำรงอยู่ได้ในชีวิตประจำวัน งั้นในทุกๆ ขณะที่เรากำลังคิดกำลังพูด หรือกำลังทำอะไรลงไป เรากำลังเลือกที่จะอาศัยอยู่ในภพภูมิหรือสภาวะจิตแบบไหนกันอยู่ อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ